ครับผมสวัสดีครับนะครับมื้อนี้ก็ มาเบิ่งเจ้ารถตู้นะครับผมนะ นะครับก็เป็นรถตู้นะครับตัวหัวจรวดหลังคาโตนะครับผมตัวนี้เป็นรถปีสี่ห้านะครับผม พอดีเจ้าของเพิ่นว่าจะขายครับผมผมก็เลยเขามาเบิ่งครับนะครับ เพื่อ ว่าจะ การเอาไปใส่งานจะเป็นยังไงนะครับ เพื่ออยากไปเฮ็ดรถ เที่ยวนอน รถบ้านรถบ้านนะ นะครับผมออกทริปออกอย่างนะครับเมื่อนี้ครับตั้งแต่เช้าเลยครับผม นะครับเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับก็เขามาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวจะทดลองขับแล้วก็จะตรวจเช็คเครื่องตรวจเช็คระบบต่างๆเบิ่งนะครับ ว่าเป็นจังไดนะครับ ถ้าเขาไปใส่งานแล้วจะเป็นจังไดนะครับ ผม เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งข้างในอ่าแกมแกมไปให้รถบ้านไปให้รถบ้านอ่า นะครับผม ครับผมนี่คือสภาพโดยรวมนะครับผมนะ สภาพโดยรวมของรถนะครับยังไม่ได้เฮ็ดอย่างนะครับโอ้เขาไก่มาได้ตัวนี้ นะครับผมนี่ครับ สภาพโดยรวมครับผม ก็จะเป็นรถรุ่นนี้แหละครับผมนะ อ่าตัวนะครับตัวแก้มแก้มครับเอาไปกะเดี๋ยวไป ถอดวงถอดเบาะออกเฮ็ดข้างในนะครับเนาะ นะครับผมเบิ่งว่าเป็นยังไงครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวลองเข้าไปเบิ่งข้างใน นะครับว่า ภายในมันเป็นยังไงอ่า แรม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 นะครับแต่เบื้องต้นก็คือแอร์มาเย็นแล้วครับผมนะครับผมเห็นเป็นรถส่งนักเรียนบ้านแต่ก่อนนะครับผมก็สิเดี๋ยวไปเช็คระบบแอร์แล้วก็ เช็คเครื่องนะช่วงล่างนะครับ เนี่ยภายในโดยรวมภายในโดยรวมครับ อืมแก้มแก้ม ต่อไปปรุงจะได้ครับนะครับ อ่านั่งสบายเลย เออนะครับ มืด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 จังหน่อยครับเมื่อนี่เป็นการทึมๆครับ เดินทางมาจะไปขึ้นครับดินะครับเพิ่งมาหอดมือเสาหนาประเทศลาว ลงมาเบิ่งรถก่อนเลยเลยขับมาให้ ที่อวยสร้างคนเบิ่งให้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับเช็คซอย นะครับ อ่ะครับผมเดี๋ยว ยิบดีกะสี่ให้เบิ่งเท่าดีก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็สิเช็คนะครับรอสร้างเพิ่นอยู่นะครับ ผมพอจะเสาสร้างเพิ่นยังบ่ทันตื่นนะครับ อืมแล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 ม เป็นรถส่งนักเรียนนะครับ ก็สิเป็นรถ อืม ครับสีกับสีมีเก็บได้ครับผมนะครับ ก็ถือว่า บ่เท่าไรครับสี นะครับ ธรรมดานะครับบึงแต่ว่า ก็คงจะเก็บ นี่ครับก็ถือว่ายังใส่ได้แหละครับผมนะครับ กับรถราคาซับดีนะครับ โอเคครับผม อืม เดี๋ยวครับ หลังจากสั่งเพิ่นเขาว่าเบิ่งให้แล้วสิเป็นจังไดนะครับ ว่าสิต่อรองราคากันได้บ่นะครับ ถ้าโอเค แต่ว่าลองทดลองขับเบิ่งแล้วกะ ช่วงล่างเครื่องเหยียบออกดีอยู่ครับผม นะครับ แต่ว่า คือว่านะครับรถตู้อายุการใช้งานนะครับ อันนี้เป็นรถปีสี่ห้านะครับรถปีสี่ห้า นะครับ อ่าแกลมครับแกลม
ตอนอยู่ในบ้านก็เต็มตู้เย็น อะโลเวราก็เป็นล้าน
เนี่ยตอนนี้ก็จอดอยู่อูครับอูคนกับผมซ่อมรถเกี่ยวซ่อมรถนี่ครับหลายอย่าง นะครับผมเดี๋ยวสิลองเบิ่ง อ้าวเดี๋ยวจังไดเดี๋ยวพบกันครับผม